เราจองตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินทางไปที่พักนะคะเราก็มาขึ้นรถนะคะ ผอ.นะมาลงที่ BTS จตุจักรนั่นเองนะคะ FC เพราะเราจะขึ้น BTS นะคะ เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายนะคะ
ว่าแล้วใครว่าอยากรู้ว่าที่
นี่เป็นรถเอ รถไฟฟ้า BTS หมอชิด นะเราก็จะไปลงที่ราชเทวี
ถูกต้อง
นะ นี่นะ FC เอ้ย กรุงเทพมหานคร ไป ที่สถานี เคหะแล้วนะทุกคนนี่มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  โอ้มาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่รถ BTS แล้วนะคะ แบบนี้มันไม่ค่อยเมาใช่ไหม เนาะใช่ไหม แบบนี้ไม่ค่อยเมาเนาะ
สถานีต่อไปสนามเป้า
รถอันก่อนอะเกือบเมา
Next station สนามเป้า
Next station สนามเป้าแล้ว
เหลืออีกสามสถานีเหลืออีกสองสถานี
อันนี้สะดวกสบายนั่งรถ นี่ก็ถึงแล้วไม่ต้องไปนั่ง ไม่ต้องนั่งรถเมล์ มาแบบนี้สบาย มาถึงราชเทวีแล้วนะคะ รถไฟฟ้าราชเทวี ค่ะ เราออกทางออกหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะไปที่พักเขาก็เลยแนะนำให้เรามาออกซอยที่จะไป พญานาคนะคะซอยพญานาค นี่คือเอเชียโฮเทล ที่เราจองแล้วมันเต็ม เนี่ย
ซอยพญานาค
เอ๊ะอันนี้คุ้นๆนะ สยามอะไร สยามซาวาน่าบอก เอ๊ะคุ้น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  คุ้นคุ้นแล้วคุ้นคุ้นแล้ว
ไหน
ใช่ไหมลูก
คุ้นคุ้นเลย
ไม่ใช่เนาะ ไปเดี๋ยวเราจะเดินลงนะฮะทุกคนเมื่อกี้ถามคุณพ่อคุณพ่อบอกเดินเอาถึงแล้ว โอ้แสดงว่าเราอยู่ใกล้เราอยู่ใกล้
นี่ไหมใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ฮะ
โลโก้เดียวกันใช่ไหม
เออ ใช่ไหม
นี่ไงซอยข้างหน้า
ซอยข้างหน้าซอยข้างหน้า
ใช่ปะ ใช่ไหมอ่ะ
น่าจะใช่น่าจะใช่ เอ๊ะอันนี้เหมือนที่เราเคยมาพักเลย นี่ <laughs> จำได้แล้วตรงที่เรามาเคยมาพักโอ้ไม่ใช่เนาะ ใช่ไหมใช่ใช่ใช่โรงแรมที่เรามาเลือกตั้งแล้วมาพักตรงนี้ไงลูก
จำได้
จำได้นี่ไงโรงแรมนี้ เออมันอยู่ใกล้กัน
เซ็นทรัลเวิลด์ ไหน
เดินไปอีกเดินไปอีก ไปอีกไปอีกไปอีก
ตัวไม่ไกลหรอกแม่ดูถนนนั่งหลังก่อน
ให้ไปไรเดินออกกำลังกาย ไปเมืองนอกต้องเดินนะ ถ้าไปเมืองนอกต้องเดิน เพราะว่า ลุงเสือพาเดินไง
เดินได้ถ้ามันมีกระเป๋าคนเดิน
อ๋อ <laughs> ใกล้แล้วนะ FC นะตรงนี้เขาก็มีของกินด้วยนะของขายด้วย นะ อ่ะก็ถือว่าซอยไม่เปลี่ยวนะนี่ใกล้ตรงนี้เองนี่ โอ้ข้าวเหนียวส้มตำก็มีพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวคุณแม่นะคะ โอ้ ไป นี่ไงนี่ถึงแล้วเนี่ย <laughs> ถึงแล้ว ที่พัก นี่นะ FC ปาด ไปเข้าไปเลยเลยค่ะ มาถึงที่พักแล้ว
ไงป้ายภาษาอังกฤษมันเขียนว่าสยามสวนา
นี่ไงอ่ะมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ โอเค
สยามสวนา
ไป ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะไปเดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปที่ตรงเคาน์เตอร์ ไป ขอบคุณค่ะ มาถึงแล้วนะคะโอ้ ปาดพี่น้อง อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นห้องพักนะนี่ นี่นะ น้องฟางถึงกับเวลาเลยนะ เออ อยู่ใกล้ๆ BTS นี่เอง นะคะ นี่นะคะ เขาน่าจะกำลังกินข้าว
ไม่ต้องบอกชื่อเขาบ้าง
นี่ไงในรูปนี่ไง ตอนนี้ก็มาถึงนะคะที่ พักแล้วนะคะ FC นะก็จะมี สระว่ายน้ำนะคะให้เรานั่งชมเนาะนะคะค่ะก็จะเป็น โฮเทล ก็จะเป็นห้องพักแบบนี้นะคะทุกคน นะคะ พอตอนนี้นะคะห้องพักก็คือยังไม่ว่างนะคะยังไม่ว่างเนาะ นะคะเพราะว่าต้องรอเช็คอินบ่าย 2นะคะทุกคนเนาะนะเพราะว่า ยังมี นักท่องเที่ยวนะที่ ยังอยู่นะคะยังไม่ได้เพราะว่าการเคลียร์ห้องก็ใช้เวลาอย่างน้อยก็2ชั่วโมง นะคะก็คือเน้นไปบ่ายโมงบ่าย 2นะคะ FC เนาะนะแต่พวกเราก็มาถึงก่อนนะ มาถึงก่อนเพราะว่านั่งรถ มาแล้วก็รู้สึกว่าที่พักเราจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีด้วยนะคะดีมากๆเลยนี่คือสิ่งที่สุดนะคะของการเข้าที่พักนะก็จะอยู่ใกล้ๆของการเดินทางเนาะนะ ขอบคุณ FC นะคะที่ติดตามทริปการเดินทางของแอดนะค่ะขอบคุณมากๆค่ะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่เรามาถึงเนาะนะคะ นะคะ FC คะก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่พักแล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะตั้งแต่ เดินทางมาจากสุรินทร์นะคะค่ะนะก็มาถึง นะนี่ก็เพราะว่า ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยเขาเรียกว่าโอ้โหเดินทางพอมาถึงปุ๊บนะคะถึงที่ ปลายทางกรุงเทพนะคะ เสร็จแล้วก็รีบไปจองตั๋วนะ ที่จะกลับจำปาดงนะคะก็คือจองตั๋วรถกุดเรือคำนะคะ ตอนนี้ก็จองตั๋วได้แล้ว แล้วก็จองตั๋วเสร็จแล้วนะคะก็ตกอยู่ที่คนละ600กว่าบาท600กว่าบาทเนาะ นะคะก็กลับวันที่1นะคะวันที่1เวลา สองทุ่มครึ่ง นะคะ รถมีเที่ยวเดียวนะรถไปลงตอนเช้าก็จะถึงที่นั่นเช้าวันที่1วันที่2ตอนเช้านะคะที่กุดเรือคำนะคะ เดี๋ยวถ้าถึงนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะติดต่อหา เพื่อนๆ YouTube เรานะให้เขามารับ <laughs> เพราะว่าเดินแบกกระเป๋าน่าจะไม่ไหว <laughs> เผลอๆเจอนางรำบ้านจำปาดงนะเผื่อเขาจะได้รับเราไปเนาะ นะ
ไหนเรากลับบ้าน
<laughs> นะคืออันนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือที่พักมันอยู่ใกล้ BTS นะแล้วก็เวลาเราจะเดินทางก็ง่ายแล้วไม่ต้องไกลไม่ต้องนั่งรถแท็กซี่อะไรมานะ เนาะแต่เราจะคิดว่าเราน่าจะเดินเข้ามาไกลหน่อยนะ แต่พอดีเจอคุณตานะที่ นั่งแท็กซี่เนาะเพิ่นก็บอกนี่อยู่ตรงนี้เองไม่ต้อง เดินไปก็ถึง <laughs> อ่ะก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะคะ FC ถึงที่พักแล้วนะคะ
สวนพญานาค
นะก็ซอยพญานาคด้วยนะ <laughs> อยู่กับพญานาคก็มาพักอยู่ที่ซอยพญานาคนะ
ไม่ต้องพูดเลย
เออบางคนนะเอาตังค์นะเออแต่ว่าตานี่บอกเดินเลยอยู่ตรงนี้เอง นะ
มีบางอย่างไม่ต้องพูดไปเลย
เออไป <laughs> นะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะพบกับคลิปต่อไปนะ